เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2566 ปลายปีผมกับคุณยกเยก ได้เดินทางไป <coughs> ตามสถานีรถไฟต่างๆในประเทศไทยรวมแล้วประมาณสัก500สถานี แล้วก็จะทำเป็นคลิปในเรื่องของสถานีรถไฟทั่วไทย วันนี้ก็มาที่สถานีรถไฟแก่งคอย สถานีรถไฟแก่งคอยนั้นถ้ามาจากกรุงเทพก็จะมาจากทางด้านของภาชีตรงภาชีก็จะเป็นชุมทางบ้านภาชี ออกไปทางด้านเหนือก็ไปทางสายเหนือไปถึงเชียงใหม่ ออกมาทางด้านทิศตะวัน ออกนะครับก็มาถึงสระบุรีแล้วก็ต่อเนื่องมายังแก่งคอย พอถึงแก่งคอยก็จะเป็นชุมทางแก่งคอยชุมทางแก่งคอยก็จะมีสถานีรถไฟตรงนั้น4เส้นทางเส้นทางแรกก็คือมาจากทางด้านของสระบุรีใช่ไหมครับเส้นทางที่2ก็ไปทางด้านนครราชสีมาเส้นทางที่3ก็ไปทางด้านของบัวใหญ่เส้นทางที่4ก็ไปทางด้านของมาบกระเบา มุ่งหน้าไปทางด้านของ องครักษ์นะครับไปถึง วิหารแดงตรงนั้นก็จะไปผ่านวัด พระพุทธฉายจะมีอุโมงค์พระพุทธฉาย2อุโมงค์นะครับอุโมงค์พวกนี้ผมก็ถ่ายภาพมาแล้วนะครับท่านก็ตามดูได้เลยนะครับ เอาละครับนี่ก็คือสถานีรถไฟแก่งคอยตั้งอยู่ในอำเภอแก่งคอยเลย ไปนิดนึงครับไปทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นวัดแก่งคอย ตรงวัดแก่งคอยนั้นก็จะมีแม่น้ำป่าสักแต่เดิมนั้นหน้าวัดแก่งคอยก็จะมีหินเป็นแก่งหินอยู่ก็จะมีซากสัตว์ซากคนมั่งตายมั่งแล้วก็เน่ามาติดตรงนั้นอีแร้งก็มาเกาะแล้วก็มาจิกกินนะครับ ต่อมาก็ปรากฏว่ามีการระเบิดแก่ง เพื่อจะให้มีการเดินเรือได้สะดวกขึ้นแก่งก็น้อยลงเหลือแต่ก้อนหิน2ก้อนเล็กๆนะครับ และแก่งคอยก็เป็นสถานีหนึ่งเป็นอำเภอหนึ่งที่ถูก ฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพราะเป็นชุมทางที่ทหารญี่ปุ่นมาใช้เป็นเส้นทางในการเดินทัพโดยที่ประเทศไทยก็ไม่ได้ประกาศสงครามกับทางด้านญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายที่ไม่ได้เป็นผู้แพ้นะครับเอาละครับก็เป็นที่ภาคภูมิใจซึ่งผมก็พูดมาหลายครั้งแล้วผมก็เดินมาบนสะพานที่เป็นทางข้ามเพราะว่ามันมีทางรถไฟหลายช่องก็เลยมีสะพานข้ามก็ดูมาด้านบนนี้ก็จะเห็นบรรยากาศของ ขบวนรถไฟตู้รถไฟแล้วก็สถานีต่างๆนะครับ อะไรครับคือสถานีรถไฟแก่งคอยเราก็มีโอกาสถ่ายภาพ <coughs> ไปทางด้านบ้านพักของเจ้าหน้าที่เขานะครับ แก่งคอยนั้นก็เป็นสถานีหนึ่งนะครับที่เป็นเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่าน กำลังสร้างทางอยู่เป็นทางยกระดับขึ้นไปสูงเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับ เอาละครับเราก็ชมภาพมุมกว้างไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในการพายเรือเมื่อครั้งคราวที่ผมพายในแม่น้ำป่าสักนั้นผมก็พายจากแก่งคอยนี่แหละครับ แล้วก็ไปทางด้านทิศใต้ไปถึงสระบุรี ไปขึ้นที่อำเภออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับส่วนทางด้านทิศเหนือผมก็พายมาเลยจากหินซ้อนนะครับ แก่งเสือเต้นครับแก่งเสือเต้นผ่านมาที่หินซ้อนนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาจนขึ้นที่ <coughs> หน้าวัดแก่งคอยนะครับเอาละครับจากนั้นผมก็ขับรถ มาตามถนนนะครับแล้วก็ข้ามแม่น้ำป่าสักเพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานีบ้านช่องใต้ เราต้องข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับพอข้ามมาแล้วสถานีรถไฟก็อยู่ทางด้านทิศเหนือของแม่น้ำป่าสักและ ก็จะมุ่งตรงไปยังเขื่อนป่าสัก แต่ก่อนจะถึงเขื่อนป่าสักนั้นก็จะต้องไปผ่านที่หยุดรถอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ สถานีที่เป็นสถานีจริงๆก็คือสถานี หินซ้อนนะครับ ตรงนี้นะครับทางรถยนต์เนี่ยก็จะอ้อมมากเลยอ้อมไปไกลเลยนะครับเพราะว่ามันมีภูเขาส่วนทางรถไฟนั้นเขาก็วิ่งเข้าไป นะครับบริเวณช่องจำหน่ายตั๋วของสถานี หินซ้อนนี้ ช่องใต้นี้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็ผิดแผกไปจากธรรมเนียมปฏิบัติของทางด้านรถไฟ ซึ่งเขาจะเป็นช่องข้าวหลามตัดช่องสี่เหลี่ยมนั้นเขาสำหรับใช้กับกรมชลประทานนะครับ ก็ลองดูนะครับคนรุ่นใหม่นะอาจจะไม่ได้เฉลียวใจนะครับ เพราะว่าก็นึกว่าเป็นช่องก็เป็นช่องไปนะครับ ครับนี่คือบ้านช่องใต้ <coughs> มีอุปกรณ์ในการซ่อมบำรุงทางเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะถ้าลองดูสิครับว่า มีทรัพย์สินของการรถไฟเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มีต้นทุนมากเลยนะครับ แต่ค่าโดยสารนั้นค่อนข้างจะได้น้อยนะครับเพราะเส้นทางอย่างเช่นแก่งคอยไปบัวใหญ่เนี่ย ผมเคยเห็นเมื่อเร็วๆเนี่ยก็เคยเห็นรถไฟมีแค่2ขบวนมี2ตู้เองครับดีเซลรางมี2ตู้แล้วคนก็ไม่แน่นก็ไม่มากด้วยนะครับ หลวมๆแล้วก็วิ่งไปนะครับอันนี้ก็น่าจะขาดทุนแล้วแต่อาจจะมีรายได้จากการบรรทุกสินค้าพวกปูนพวกซีเมนต์นะครับหรือแต่เดิมนั้นรถไฟสำคัญเพราะว่ามันเป็น ยานเป็นทางคมนาคมเนี่ยพนักที่บรรทุกไม้นะครับไม้จากภาคเหนือมานะครับ แล้วครับจากนั้นเราก็ออกจาก หินซ้อนแล้วขับรถมาเรื่อยๆนะครับไปตามเป้าหมายของเรา นะมากับคุณโยกเยก คุณโยกเยกก็งงเหมือนกันนะครับว่าสถานีรถไฟเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนที่อื่นมันเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณโยกเยกก็อยู่อีกที่หนึ่งเขาไม่เคยอยู่แถวนี้นะครับ แล้วคุณ ท่านผู้ชมพอทราบไหมครับว่าคุณโยกเยกเขาอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวก็รู้เลยครับดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะถึงสถานีที่คุณโยกเยกเขาอยู่นะครับเป็นสถานีที่ถ้าใครยังไม่ทราบก็ยงคาดไปถึงนะครับว่าอยู่ที่ไหนลองเดาๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ที่ผมไปที่หินซ้อนนั้นค่อนข้างที่จะเป็นเวลาเย็นแล้วนะครับเวลาถ่ายภาพนั้นก็ จะเห็นเงาตัวเองนะครับ ที่สถานีนี้ครับก็แต่งสวยงามมากตกแต่งด้วยสวยงามมากแล้วก็ถือโอกาสถ่าย ที่ทำการนะครับเป็นประแจสำหรับดึงนะครับ สัญญาณหรือว่าการสับรางนะครับ ด้านหน้าก็มีการปลูก ต้นทานตะวันพลาสติกเอาไว้นะครับเพราะว่าแถวแถวสระบุรีนี่ก็จะมีทานตะวันมีทุ่งทานตะวันให้ชมนะครับด้านหน้าก็จะมีรถจอดอยู่เป็นจำนวนมากเลย ครับเป็นสถานีหินซ้อนนะครับ สวยงามนะครับระเบียบเรียบร้อยมากเลยนี่ขนาดเวลานี้บ่ายๆแล้วนะครับ เอาละครับก็จะมีสถานีก็มีตารางเดินรถอย่างชัดเจนติดอยู่นะครับ และทางด้านช่องจำหน่ายตั๋วก็ยังมี เหล็กตะแกรงฉีก <coughs> ซึ่งเป็นรูปของสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอยู่ ผมค่อนข้างจะคุ้นเคยมากกับสถานีหินซ้อนเพราะผมเอารถมาจอดที่วัดหินซ้อนใต้เอาเรือมาจอดที่วัดหินซ้อนใต้แล้วก็เดินดุ่มๆประมาณ2 กิโลได้ มาที่สถานีรถไฟนะครับแล้วก็ไปเอาเรือไปเอารถครับที่จอดอยู่ที่แก่งกระเต้นบาบรรทุกรถมาบรรทุกเรือที่ วัดหินซ้อนใต้แล้วขับมาถ่ายภาพเนี่ยครับที่สถานีหินซ้อนก็จะเห็น รถผมบรรทุกเรืออยู่บนหลังคานะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปพักแล้วครับแล้วก็จะถ่ายต่อในวันรุ่งขึ้น ที่สถานีหินซ้อนนั้นก็จะมีหน่วยในการตรวจความเรียบร้อยของทาง นะครับก็จะเป็นลักษณะตรวจทางนะครับตรวจทางเพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยแข็งแรงแล้วก็จะมีหมุดของการรถไฟเป็นหมุดอ้างอิงนะครับ แล้วก็จะมี รถที่เป็นรถอุปกรณ์ในการซ่อมบำรุงทางหรือกู้ภัย ก็จอดอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งทรัพย์สินของการรถไฟนั้นน่าจะมากมายมหาศาลนะครับ รวมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้อาคารสถานที่นะครับพื้นที่ที่ดินนะครับมากเหลือเกินนะครับ ก็ เป็น พระปรีชาสามารถของรัชกาลรัชกาลที่5นะครับที่ได้ทรงมองเห็นการไกลไกลไกลมากด้วยนะครับนะฮะที่ สร้างทางรถไฟไปบรรจบกับทางด้านของ ทางเชียงใหม่เลยแต่เดิมนั้นนะครับอังกฤษนั้นก็พยายามจะขอไทยสร้างทางรถไฟจากจีนเข้ามาที่ลาวแล้วก็ผ่านมาที่จังหวัดตากแล้วออกไปทางพม่า ช่วงนั้นสยามเราก็ไม่ยอมนะครับเดี๋ยวเล่าต่อนะครับตอนนี้ก็มาที่เขาสูงเป็นสถานีหยุดรถ นะครับกว่าจะมาที่เขาสูงได้นี่ก็ไม่รู้ทางก็วนอยู่นั่นแหละครับผมนะครับบังเอิญผมไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ใช้ GPS ในการบอกตำแหน่งก็ใช้ความสามารถของสมองแล้วก็ปากนะถามเข้าไปแล้วพิจารณาดูนะครับเดาๆไปนะครับลองคาดหมายดูสินะครับจะเป็นอย่างไรนะครับในวันหนึ่งถ้า GPS มันไม่มีแล้วเราจะทำยังไงนะครับเราครับเราก็ทดลองดูนะครับ ผมพูดมาถึงเรื่องของ ตรงนี้เป็นที่จอดรถเขาสูงนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถอยู่มีที่พักผู้โดยสารอยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่นึงเขาคอกเขาคอกเนี่ยเลยมาแล้วเขาคอกนี่ผมเคยไปสำรวจตอนผมไปพายเรือ ตอนนั้นก็เข้าไปโอ้โหเป็นป่าตอนนี้ก็ไม่ได้เข้าไปแล้วมันทึบมากเลยนะครับเขาคอกอันนี้เขาสูงนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ผมพอพูดต่อนะครับถ้าช่วงนั้นอังกฤษนะครับเขาก็ปกครองจีนปกครองลาวนะครับปกครองพม่านะครับแล้วก็จะทำทางรถไฟไปอินเดียจากจีนไปอินเดียผ่านประเทศไทย ก็กลัวว่าจะตั้งอิทธิพลเข้ามายุ่งเกี่ยวกับประเทศไทยมากนะครับ ก็เป็นประเทศเดียวในเอเชียอาคเนย์นะครับหรือเป็นหนึ่งในสองประเทศนะครับในเอเชียถึงญี่ปุ่นกับไทย ไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมของต่างชาตินะครับ ก็ภาคภูมิใจนะครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีอีกสถานีหนึ่งนะครับ สถานีนี้ก็คือสถานี แก่งเสือเต้นใช่ครับแก่งเสือเต้นครับนะครับแก่งเสือเต้นนี่ก็เป็นอีกสถานีที่ผม นั่งรถนะครับ จากสถานีหินซ้อน มาที่แก่งเสือเต้น แล้วก็เดินจากแก่งเสือเต้นไปที่วัดแก่งเสือเต้นจะมีวัดแก่งเสือเต้นแล้วก็ไปเอารถที่ผมจอดอยู่ที่วัดแก่งเสือเต้น ไปรับรถที่หินซ้อนเพราะว่าตอนเช้าผมพายเรือจากวัดแก่งเสือเต้นไปที่หินซ้อนนะครับ และนะผมก็คุ้นเคยนะครับอธิบายได้เหมือนตามองเห็นเพราะว่านอกจากตามองเห็นแล้วก็ยังเดินทางตลอดและแม่น้ำป่าสัก ตั้งแต่หน้าเขื่อนเลยนะครับ วัดแก่งเสือเต้นนี่อยู่หน้าเขื่อนเลยนะครับหน้าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มองไปนี่เห็นน้ำไหลจากเขื่อนเลยนะครับแล้วก็พายมา บังเอิญไปฤดูแล้งน้ำไม่มากก็ไหล ตามปกติพายเรือเรียบๆไม่น้ำไม่เชี่ยวครับสบายใจ เหลืออย่างเดียวก็คือสุขภาพเราไหวไหมแค่นั้นเองนะครับถ้าสุขภาพเราไหว ไม่มีปัญหาอย่างอื่นไม่มีปัญหานะครับแล้วครับ แต่ในการพายเรือก็ตามนะครับก็ต้องประเมินความเสี่ยง เรายอมรับได้ไหมว่าเราจะเสี่ยงแค่ไหนผมพายมา 5,000 กิโล ถ้าเรายอมรับว่าตรงเนี้ยเราเสี่ยงได้ถึงตาย ก็โอเคนะครับก็ไป <laughs> ถ้าตรงนี้เราเสี่ยงได้แค่เรือล่ม เราก็เอาแค่นั้นนะครับ ต้องดูก่อนว่าถ้ามันเสี่ยงแล้วมันเหตุผลเท่าไหร่มีเกิดเป็นผลเท่าไหร่ถ้าผลขนาดนี้เรารับได้ไหมรับได้ก็ไปรับไม่ได้ก็ไม่ไปเรานี่เองนะครับนี่คือหลักการเจรจา บรรยากาศของแก่งเสือเต้นก็จะไล่รอบด้วยภูเขาอะนะครับ มีสถานีต่อไปที่เราไปก็คือโคกสลุงโอ้จากนี้ไปโคกสลุงตั้ง24กิโลเมตรนะครับแต่ก่อนจะถึงโคกสลุงนั้นก็จะมีสถานีหยุดรถเป็นระยะระยะอีก2สถานีคือสถานี เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วก็สถานีบ้านหนองบัวนะครับเดี๋ยวเราก็พบนะครับแต่วันนี้เราจะไปถึงแค่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เท่านั้นนะครับพอมืดแล้วไปต่อไม่ได้ นะครับในขณะที่เรากำลังถ่ายภาพอยู่นั้นก็มีรถเข้ามาเจ้าที่เขาก็ออกไปโบกรถเจ้าที่เหล่านี้นะครับนี่ช่องขายตั๋วนะครับอันนี้ขายตั๋วมีตะแกรงฉีกนะครับเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับอันนี้ถูกต้องตามจารีตประเพณีปฏิบัติตั้งสมัยรัชกาลที่5นะครับ นะครับ ละครับก็มีรถขบวนมาขบวนนี้ก็ไกลหน่อยครับเป็นสถานีอภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์ไปหนองคายโอ้โหสุดเลยครับ จากเนี่ยขณะที่วิ่งมาผมก็ได้ยินเสียงแฟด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 เอ๊ะทำไมรถเสียงแปลกๆผมก็มาจอดปุ๊บเจ้าที่ก็ลงมา3ท่าน แล้วก็เอาไม้มาเขี่ยเขี่ยเขี่ยเขาบอกถุงพลาสติกมันติดถุงพลาสติกมันติด ใช่ถุงพลาสติกมันติดไม่เป็นไรนะครับก็วิ่งต่อไป เสียเวลาประมาณ 2-3 นาทีเองก็มาเขี่ยเขี่ยออกนะครับแล้วจากนั้นผมก็มา กับคุณยกเยกนะครับก็มาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่ง เป็นที่จุดหยุดรถนะครับไม่ใช่สถานีและทางด้านซ้ายเนี่ยครับก็จะเป็นตัวเขื่อนผมไม่ได้พาไปชมนะครับเพราะผมได้แยกไว้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของเขื่อนทั่วไทยจำนวนหลายสิบเขื่อนนะครับอยากดูเขื่อนไหนก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผมไปทั่วประเทศไทย ก็รู้สึกว่าประเทศไทยนั้นจะแคบไปแล้วนะครับ ก็จะต้อง ไปแจ้งสหประชาชาตินะครับขอคืน ดินแดนที่ไทยเสียให้กับฝรั่งเศสและอังกฤษไป5 ครั้ง <laughs> กลับคืนมาเผื่อผมจะได้ไปเที่ยวได้นะครับ ละครับ ก็พูด ตลกตลกนะครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับเอาละครับที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขาก็มีที่หยุดรถนะครับเป็นลักษณะอย่างเนี้ย3หลังเรียงเลยนะครับที่หยุดรถแบบนี้นะครับจะเหมือนกับทางด้านของสายกาญจนบุรีน้ำตกนะครับแล้วก็เหมือนกับสวนนงนุชนะครับเป็นลำดับอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกับที่หยุดรถ อัสสัมชัญคอนแวนต์ตรงบริเวณสุรนารายณ์นะครับ นะครับตรงนี้ในฤดูที่ ท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะมีนักท่องเที่ยวมามากหน่อยการมาท่องเที่ยวที่นี่ก็จะมีหลายลักษณะลักษณะหนึ่งก็คือมาตามรถไฟตามปกติตามตารางเดินรถอีกประเภทหนึ่งก็เป็นรถนำเที่ยวนะครับน่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ และจากนั้นนะครับผมก็ต่อเนื่องมาที่ หนองบัวนะครับสถานีอยู่รถหนองบัวซึ่งตรงนี้ก็จะห่างจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หน่อยหนึ่งนะครับสันขอบเขื่อนนะครับเพราะว่ามีพื้นที่ทางด้านขวาเวิ้งเข้าไปนะเป็นเข้าไปเป็นเยอะนะครับประมาณกิโลเศษเหมือนกันนะครับ <coughs> นะครับ ตรงหนองบัวนี้เดี๋ยวผมก็จะ หยุดไว้ที่แค่หนองบัวนี้นะครับแล้วคลิปต่อมาผมเองก็ไปเริ่มที่หนองบัวเหมือนกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ